สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาติดตามข่าวสารกีฬาฟุตบอลกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับกับผมและวันนี้ครับเราจะไปดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับแอนโทนีครับปีกจอมมือขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทราบดีว่าตัวเองคือคอนเทนต์ที่มาของโซเชียลมีเดียที่เอาไปล้อเลียนกันคือว่าการซื้อขายที่ล่มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลซึ่งไม่ตลกเลยดังนั้นครับปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับจะเอาฟอร์มอันสุดสะเดานั้นไปอุดปากพวกเขาซะโดยแข้งบราซิเลียนครับย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ผลงานไม่เป็นโลไม่เป็นพายแถมมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บและทัศนคติแย่เข้ามารบกวนใจอีกต่างหากแต่อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวมองว่านี้มีวุฒิภาวะมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นดังนั้นจะเค้นฟอร์มสุดยอดออกมาตั้งแต่ต้นเกมต้นฤดูกาลเลยทีเดียวฤดูกาลนี้ครับจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีได้กล่าวกับสปอร์ตเมลเอาไว้ผมบอกเลยนะว่าถ้าฤดูกาลหน้าผมกล้าท้าเอาหัวเป็นประกันเลยจากนี้คุณจะได้ยินชื่ออันโตนี่ขาประจำในฐานะผู้ทำประตูและแอสซิสต์สำหรับสถิติ แปดสิบสอง เกมกับอันโตนี่ครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูและ ห้า แอสซิสต์รวมเกือบเท่าจำนวนใบเหลืองสะสม สิบสี่ ใบมักจะถูกจดจากท่าเดิมหมุนลูกข่างหลอกคู่ต่อสู้ไปต่างๆนานาและท่าเอามือป้องหูเยาะเย้ยคู่แข่งนั่นเองสำหรับเดอะหมุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองเรายังอยู่กันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพอนสโคครับอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยอมรับว่ายังไม่มั่นใจยังเป็นกังวลอย่างมากกับตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมเก่าที่มีอังเรสโอนาน่าครับเป็นมือหนึ่งเฝ้าเสาในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้สำหรับมือเก่าชาวแคเมรูนครับย้ายมาสู่ทีมโอลด์แทฟฟอร์ดครับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแม้ว่าจะมีจังหวะเซฟที่ยอดเยี่ยมและแต่มีผิดพลาดที่ไม่เสียประตูเกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งจนทำให้ถูกวิจารณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งทางพอนสโคครับยอมรับว่านี่คือหนึ่งจุดที่เขากังวลมากที่สุดผมได้ยินแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากมายบอกว่าพวกเขาตื่นเต้นกับฤดูกาลใหม่มากผมยังข้องใจในเรื่องนี้อยู่พอนสโคกล่าวกับสื่อเอาไว้แบบนี้ครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่ายังมีบางตำแหน่งในสนามที่ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่บาดเจ็บอีกแล้วและมาร์ติเนสบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วแม็กไกวร์ครับเจ็บในช่วงท้ายซีซั่นลินเดเลิฟครับก็เช่นกันไม่มีวารานในฤดูกาลนี้อีกด้วยผมยังคงกังวลเกี่ยวกับผู้รักษาประตูนั่นเป็นจุดที่ผมห่วงมากที่สุดแม้กระทั่งในช่วงปรีซีซั่นที่เขาเสียประตูผมโคตรกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยผมโคตรกังวลเกี่ยวกับเขาเลยถ้ามึงมีกูแล้วมึงไม่แพ้ครับเราไปติดตามข่าวหลวงพี่เดคาครับแรงข่าวหลายสำนักครับพร้อมใจกันรายงานว่าดาวิดเดคาครับตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับฟิออเรนติน่าครับได้แล้วด้วยสัญญาหนึ่งปีพร้อมตัวเลือกที่ไม่สามารถขยายเพิ่มอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงบินไปตรวจร่างกายในเร็วๆนี้ผู้รักษาประตูรายนี้ครับไม่เล่นฟุตบอลมาเป็นปีแล้วนับตั้งแต่สัญญา ที่ของเขาหมดลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเดือนมกราคมกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากเขาเจอโครงการที่น่าตื่นเต้น และตอนนี้ครับเขาได้กลับมาแล้วกำลังผจญภัยครั้งใหม่ในซีเรียครับก่อนวันเกิดของเขาจะครบอายุ สามสิบสี่ ปีของเขาเพียงไม่นานมานี้เองตามรายงานจากสื่อครับนักข่าวจากอิตาเลียนครับเปิดเผยว่าสัญญาฉบับนี้จะเป็นสัญญาหนึ่งปีมูลค่าหนึ่งล้านยูโรต่อหนึ่งฤดูกาลบวกโบนัสนอกจากนี้ครับยังมีตัวเลือกในการขยายสัญญาเพิ่มอีกสองปีโดยค่าแรงของเขาครับจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าคือสองล้านยูโรนั่นเองคาดว่าดาวิดเดคาครับจะบินไปยังฟลอเรนซ์ครับเพื่อไปตรวจสภาพร่างกายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ขณะที่วีโอราครับกำลังจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในปลายเดือนนี้เขาเริ่มต้นอาชีพกับแอตมาดริดครับก่อนจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเอ็ด ครับขณะเดียวกันครับปีเอโตครับเตรัสซาโนนายทวารฟิออเรนติน่าครับกำลังเตรียมย้ายออกจากทีมโดยมอนซาหรือเจนัวครับมีแนวโน้มที่จะเป็นจุดหมายใหม่ของนายทวารของเขาในฤดูกาลหน้านี้เอริค เทนฮากครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปฏิเสธที่จะเผยข้อมูลหลังถูกถามเรื่องการเสริมทัพเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงครับเตรียมลงสนามเกมแรกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์นี้ครับโดยที่มีการคว้าแข้งมาเสริมรายใหม่ทั้งสองคนได้อย่างโจซัวเซิร์กเซ่และเลนี่ยูโรครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมยังคงมีข่าวเรื่องการเสริมนักเตะใหม่เพิ่มเติมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรวมถึงมิดฟิลด์ตัวกลางนายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์ครับไม่พลาดที่จะถูกถามเรื่องนี้แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะลงรายละเอียดไป เมื่อเรามีข่าวเราจะประกาศให้ทราบเองคุณคงเห็นแล้วว่าในตลาดซัมเมอร์นี้มันยังค่อนข้างเงียบอยู่เราประสบความสำเร็จไปแล้วสองรายเอริค เทนฮากกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมวันเสาร์นี้โดยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเวลาตลาดและตัวเลือกในตลาดจังหวะที่เหมาะสมและสิ่งที่เหมาะสมอีกด้วย ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะว่าตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนไหนของการเสริมทีมเรากำลังทำอะไรอยู่เรารู้ว่ากำลังทำอะไรเราอยู่ในจุดที่ดีมากกับทีมและก็แค่รอและอดทนและในเวลาที่เหมาะสมแล้วพวกเราจะบอกคุณเองเอริค เทนฮากได้กล่าวเอาไว้ในก่อนเกมที่จะฟาดแข่งกันในวันเสาร์นี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเสริมหรือไม่เสริมเราค่อยมาติดตามข่าวสารกันอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับคอมเมนต์และเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ